อันนี้เราจะตำบักหุ่งกันแม่แซ่บๆแม่ก็จะได้กินตำบักหุ่งกันนะครับผม อ่ะแม่สวัสดีท่านผู้ชมกันดิ สวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บ <laughs> วันนี้จะมาตำส้มนะครับ กับคุณแม่นะครับตำส้มมะละกอใส่ปูปลาร้านะครับ สูตรเด็ดนะครับ ใครๆก็ทำได้นะ ทำกินเองที่บ้านนะครับจ๊ะเอ๋ channel สวนน้อยๆปลูกร้อยอย่าง แล้วก็ทำกินทำขายบ้านๆ ท่องเที่ยวบ้านๆกับช่องของจ๊ะเอ๋เด้อครับผม เมื่อนี้ก็ซิมาตำบักฮุงครับตำบักฮุง ใส่ใส่ปูด้วยแม่เอาโซ่ปูนะ อย่าปลาโชว์นะ บอกกับปูโชว์ <laughs> ยิบยิบยิบโซ่แน่ยิบโซ่แน่ ยิบโซ่แน่ยิบโซ่แน่ <laughs> ครับปอกบักฮุงครับปอกบักฮุง ปอกบักฮุงแล้วก็ซับบักฮุงเนาะ เอา ผู้คนบอกว่า ตำส้มคือบ่เอาหน่วยส้มมาตำคือเอาบักมะละกอมาตำเนาะ <laughs> คือเอาบักฮุงมาตำ อืมตำส้มคือผสมตำเนาะ คือเอาบักบักฮุงมาตำเนาะครับผม โอเค เดี๋ยวมันจะ ยาวไปใช่ไหมท่านผู้ชมเดี๋ยวขอตัดไปตอน ตำบักฮุงเลยนะครับผม <laughs> โอเคครับเราจะมาตำบักฮุงกัน นี่เนาะ ใส่กระเทียมนะครับผมประมาณ สองสาม กีบนะครับผม ถ้าชอบมากก็ใส่มากถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะกระเทียมบางคนไม่ชอบบางคนไม่ใส่เลยก็มีนะแต่ว่านี้เป็นสูตรที่เรามาตรฐานนะครับจะใช้ประมาณ สองสาม กลีบนะครับ ใช้พริกแห้งด้วยนะครับท่านผู้ชม เราพริกแห้งผสมกับพริกสดเนาะเป็นเสน่ห์นะครับ ถ้าตำขายก็คือประมาณเจ็ดเม็ดเนาะท่านผู้ชม เจ็ดเม็ดหรือไม่ก็ถามใช่ไหมถ้าเราตำขายเราก็ต้องบอกว่า ใส่พริก เผ็ดมากไหมเผ็ดน้อยอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับท่านผู้ชมนี่นะฮะ เสร็จแล้วเราก็จะจวดจวดนะครับผม นี่ อ่าหยุมบักฮุ้งใส่จักหน่อยก็ได้ <laughs> อื้อหือ อร่อยมากเลย <laughs> ไม่ต้องหยิบแม่ทิ้งเลยมันเอาไว้นั่นแหละโอเคเอาไว้ไปไล่แมลงได้นะ นี่นะ ใส่ปลาร้าครับท่านผู้ชมปลาร้านี่คุณแม่ทำเองนะครับผม คุณแม่ทำเองนะครับ เคยทำคลิปลง YouTube ไปแล้วนะครับนี่ผมไป ค้นพบมรดกนะครับของคุณแม่ทำไว้นะครับตั้งแต่เริ่มทำ YouTube ใหม่ๆเนาะ มากหลายกับไส้หลายครับท่านผู้ชมนี่มากหลายกับไส้หลายมากหน่อยกับไส้หน่อยเนาะ เจิบ เจิบเจิบนะครับประมาณสามช้อนนะครับท่านผู้ชม อือหืออร่อยจังเลย <laughs> ยังยังไม่เสร็จ อ่ะโอมามินะครับตามชอบเนาะนี่ถ้าน้ำตาลใส่ก็แล้วแต่ชอบนะครับคุณแม่คุณแม่อยากจะโชว์ฝีมือไหมใส่อีกระปูนะครับเนี่ยปูพอดีซื้อมาจากตลาดบางม่วงสระบุรีครับตลาดบางม่วงสระบุรีสามสิบบาทเป็นปูนาดองเนาะนี่คุณแม่แกะมาให้แล้วนะคุณแม่บอกอยากกินหลายตัวมานะโอเคใส่ไปหลายตัวพ่อบอพ่อบอคือนางบ่เว้าบ่ปากหยัง <laughs> คือเอาพ่อแล้วเนาะอืมเราก็จะใส่บักเขือเทศนะครับบักเขือเทศเลนครับนี่สูตรเด็ดคือมะกอกนะครับมะกอกมะกอกมะกอกใส่มะกอกมะกอกต้นนี้อร่อยมากผมทำคลิปปลูกมะมะกอกเนาะมะกอกเนี่ยมีประโยชน์มากแล้วก็สร้างอาชีพสร้างรายได้นะถ้าใครมีมะกอกไว้อะโอ้ลูกละสองบาทเขาก็ซื้อกันนะครับท่านผู้ชมต้นหนึ่งมีตั้งหลายพันลูกมะนาวเราก็ใส่แค่อย่างนี้ก็ได้นะเพราะว่ามันเปรี้ยวเยอะแล้วนะครับท่านผู้ชมโอเคเราก็จะมายั่วยั่วกงเลงกงเลงกงเลงนะครับผมอ่ะเอาละนี่นะฮะขออนุญาตใช้มือนะครับหยุมนะครับอร่อยจังเลย <laughs> ยังยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จงัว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 คกมันหน่อยนะครับผมคกมันหน่อยส้มตำปูปลาร้านะครับผมคลิปนี้ไม่ยาวนะครับคลิปนี้ไม่ยาวเดี๋ยวคลิปนี้ทำส้มตำปูปลาร้าสูตรเด็ดเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมานั่งกินกันกับคุณแม่ดีกว่านะครับผมคุณแม่จะต้องแบบเบบีเบบีใส่พริกเม็ดเดียวหรือไม่ใส่เลยก็ไม่รู้ทุกวันนี้นะครับผมคุณแม่ก็ลงคลิปเนี่ยคือมีความสุขมากนะดูโฟกัสหน้าแม่นะครับนี่คือใบหน้าของคนมีความสุขมากนะครับโดนบังคับให้ลงคลิปนี่แม่เถอะ <laughs> โดนบังคับให้ลงคลิป เป็นไงมาไหนอีแม่ได้กินนี่นะครับผมหอมว่ะหอมนะครับผมท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆครับท่านผู้ชมให้แม่ถือถือปูตักโตนะถือปูตักโตนะส้มตำปูปลาร้านะครับผมนี่ครับนี่ครับท่านผู้ชมสูตรเด็ดนะปลาร้านี่คุณแม่ทำเองอีแม่บ่ต้องใส่พริกแล้วนะครับที่แต่ตำบักหุ่งให้อีแม่ก่อนประมาณนี้เด้อท่านผู้ชมก็หยุมลงไปอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยแล้วก็ยั่ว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 ให้คุณแม่กินนะ <laughs> ทุกวันนี้แม่แกไม่ค่อยกินเผ็ดโอเคละขอบคุณหลายๆครับท่านผู้ชมอ่ะซิมบอซิมบอแม่อืม เฮีย มันเฮียมันหล่น อร่อยมากครับท่านผู้ชมเดี๋ยวว่างๆจะมาทำคลิปกินที่ริมเขื่อนวันนี้มันค่ำแล้ว ก็เลยทำที่สวนน้อยๆปลูกร้อยอย่างของเจ๊เอ๋ มีบอนกระดาษ ไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับ บอนสีก็มีเยอะแยะเลยนะครับมันอาจจะมืดๆสักหน่อยนะมันค่ำแล้ว แต่มันก็น่ากินมากแล้วมันก็อร่อยมากสำหรับคนชอบกินส้มตำผมก็ อีแม่เราลอยกินปูไป อีแม่เราลอยกินอีกระปูนะครับอีแม่สงสัยว่าอีกระปูปูนาอร่อยมากเออมันไม่เค็มอย่างนี้เราไปลาบปูได้นะแม่เนาะเนี่ยพอเขาเพิ่งดองได้วันเดียวแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่เค็มอ่ะ เราทำลาบปูได้อืม อืมเราทำลาบลาบปูได้ทำยำปูได้เนี่ยอร่อยมากเลย
ยำได้แต่ลาบไม่ได้
อืมอืมถ้าเกิดถ้าเกิดคนที่ไม่ชอบเค็มมากนะเนี่ยรู้สึกเขาดองประมาณวันหนึ่งแล้วเขามาขาย
เพราะว่ามันก็ต้องกินสด
แม่นปะอ่ะมา ได้เวลาอวยพรให้ เอฟ ซี แล้วแม่ อวยพรให้ เอฟ ซี แน่
ขอให้
เปิด เอาหัว
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อขอให้ร่ำให้รวยเด้อทำคลิปให้ ได้เงินหมื่นเงินแสนเด้อลูกเด้อ
สำหรับท่านผู้ชมที่ทำคลิปนะครับท่านก็ขอให้ได้เงินหมื่นเงินแสนคนไหนที่ไม่ได้ทำคลิปนะครับเข้ามาดูให้กำลังใจคุณแม่กับเจ๊เอก็ขอให้ได้เงินหมื่นเงินแสนแล้วก็เงินล้านด้วย
จ้า
ครับผมถ้าเรานึกบ่ออกนะครับผมย่ามนี่นะเสียงก็ค่อยค่อยค่อยนะเคียมเคียมเรียบร้อย อืม ดาลูกดาหลากัน บ้านแปดบ้านก็ได้ยินเนาะ เอาอีแม่ เมิดไป อวยพร
หมดแล้ว
หมดแล้วซ้ำเนี่ย ครับผมขอบคุณมากๆนะครับท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้คุณแม่และก็จ๊ะเอ๋ด้วยนะครับผมในส่วนน้อยๆปลูกร้อยอย่างทำคลิปทำขายบ้านๆท่องเที่ยวบ้านกับช่อง YouTube ของจ๊ะเอ๋ channel นะครับนี่แม่โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
จ้า